ค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี อย่างเป็นทางการก่อนนะครับกราบสวัสดีคุณพงษ์โรจน์รัตนภักดีกุลด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ็ม ดีของเรานะครับ แล้วก็ ตัวแทนจากทางร้านค้าที่น่าเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับ คุณอภิวัฒน์จินตรัตนวงศ์นะครับเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ก็ขอขอบคุณ ทาง เฮียสีเทานะครับที่มาเป็นสักขีพยานในการจับรางวัล ครั้งที่สองของ Zack Challenge ในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าร้านค้านะครับที่ให้การสนับสนุน บริษัท ICP International ในการช่วยกันนะครับ ไม่ใช่ขายปุ๋ยเพียงอย่างเดียวแต่ก็ช่วยกันสร้างเครือข่ายนะครับที่เป็นสมาชิกบัตร ICP Member Card ของเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับร้านค้าเพื่อที่จะ ช่วยบริษัทนะครับช่วยกัน จะลงสรรสร้างนะครับสิ่งดีๆให้กับ เกษตรกรไทยของเรานะครับเพื่อให้ลูกค้าเกษตรกรไทยของเราเนี่ยมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับก็คือปุ๋ยดีๆจากทางบริษัทก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
นะครับ
ค่ะ
อ่ายังไงเดี๋ยวกลับเรียนเชิญ สักขีพยานจากทางฝ่ายลูกค้าเรานิดหนึ่งครับคุณอภิวัฒน์จินตรัตนวงศ์ให้เกียรติมาจับเอามามามาล้วงไข่สักสามใบครับผม
ค่ะ
เปิดเอง
สวัสดีเลย
เปิดเอง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สามใบ
สามใบครับอ่าน้องชมพู่เดี๋ยว
ให้น้องชมพู่ด้วย
อ่า
อ่ารับรับไข่
มาแล้วนะคะ มาค่ะ มารางวัลแรกกันเลยนะคะรางวัลนี้นะคะมาจากภาคอีสานนะคะขอแสดงความยินดีกับร้านแสงสิริน้ำยืนนะคะคุณอรนภากิติธีรนันท์ค่ะ ค่ะ ร้านที่สองนะคะมาจากจังหวัดพะเยานะคะ ร้านอำนวยพาณิชย์นะคะขอแสดงความยินดีกับคุณละเอียดสะทองล้วนค่ะ ค่ะแล้วก็รางวัลที่สามนะคะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะขอแสดงความยินดีกับบริษัททรัพย์รวมชัยนะคะ
เรียนเชิญคุณพงษ์โรจน์มอบโชคท่านต่อไปเลยครับผม
อีกสามรางวัลนะคะ หมุนเยอะๆเลยค่ะ
ล้วงลึกๆครับ
ลงลึกๆใช่ รางวัลที่สี่นะคะ มาจากภาคอีสานเช่นกันนะคะจากจังหวัดจากจังหวัดขอนแก่นนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณเทิดพงศ์ศรีประทายนะคะร้านศรีชัยอะไหล่ยนต์ค่ะ ต่อมานะคะ รางวัลที่ห้าแล้วนะคะจากจังหวัดโคราชนะคะร้านอึ้งทองดีนะคะคุณกิติชัยเจริญกิติพรค่ะ รางวัลที่หกนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านชัยวัฒน์เอ่อคุณชัยวัฒน์ตั้งศักดิ์ประเสริฐค่ะ อ่า
ท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสุวมานนะครับ
อ่า
นะครับผู้จัดการฝ่ายบัญชี
ผู้จัดการฝ่ายบัญชีของเรานะคะ
ให้เกียรติมาล้วงไข่นะครับ
วางไข่ แล้วมันพี่จินนะคะรางวัลที่เจ็ด
คุณคุณสุวมานขออีกรอบทวงอีกรอบไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
อ่า รางวัลที่เจ็ดมาแล้วค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยรู้สึกจะร้านซ้ำนะเนี่ย เอ่อจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร้านอึ้งอึ้งเฮงฮวดหลีนะคะ คุณอรไทยค่ะ รอบนะคะ รางวัลที่แปดนะคะ จากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ร้านนิรันดร์พาณิชย์ค่ะ คุณสุภพรอึ้งขาวเชื้อนะคะ รางวัลที่เก้าแล้วนะคะ คราวนี้ไปทางเหนือบ้างค่ะอีสานเยอะแล้วนะคะเอ่อจากจังหวัดเชียงรายนะคะ ร้านเครือกิจเจริญการเกษตรนะคะ คุณนงลักษณ์โพธานประเสริฐค่ะ คราวที่แล้วก็ได้
ครั้งที่แล้วก็ได้ครับ
ร้านนี้ใช่ใช่เลยจำได้
วันนี้เชิญคุณสจาขันแก้วครับผมผู้จัดการภาคของเรานะครับมา
ค่ะขอเก้าอี้ด้วยค่ะ
โอเคโอเค สามสามรางวัลครับสามรางวัล
รางวัลที่สิบนะคะ มาจากโคราชนะคะ ร้านกิติก่อสร้างนะคะ คุณพงษ์เกษมกิติวิสิทธิ์ค่ะ คราวที่แล้วก็ได้
ครั้งที่แล้วก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
กิติก่อสร้างคราวที่แล้วได้เพิ่งจะได้นะคะ
งั้นแสดงว่ารู้เลยว่าสิทธิ์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้เยอะขึ้นนะฮะ
อ่า ค่ะ ต่อมานะคะจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร้านรุ่งเรืองการเกษตรนะคะ คุณสมพรวรรณโพกลางค่ะ เอ อ่ะ ต่อมานะคะ โคราชอีกเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาจากร้านฉั่วฮ่อหลีนะคะ คุณจิรัตน์ฉัตรวงวานค่ะ
โอ้น่ามากนะครับขอบคุณครับอาเรียนเชิญ brand manager ครับคุณคณินสุวรรณภาสีครับมอบโชค
สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เชิญเลยค่ะ นี่
มารยาทงามมากเลย
ฟาดไปลึกๆเลยค่ะ
คุณคณินนี่ชอบคุกกี้เล่นจริงๆครับ
รางวัลที่สิบสามนะคะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะเอ่อห้างหุ้นส่วนจำกัดราศีสิงห์นะคะ คุณพิราชัยแสงแซ่จึงค่ะ ค่ะต่อมานะคะรางวัลที่สิบสี่แล้วนะคะจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะร้านมณีราชกิจสองนะคะคุณสันติมณีราชกิจค่ะ รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะคราวนี้ก็ยังคงอยู่ในภาคอีสานบ้านเรานะคะจากจังหวัดอุดรธานีนะคะร้านเกตการเกษตรนะคะคุณเกตเมืองค่ะ
โอ้โหครั้งที่แล้วก็ได้ครับรายนี้
ครบถ้วนสิบห้ารางวัล
ครบถ้วนนะครับขอบคุณ
นะคะโอเคค่ะ
นะครับถ้าไงก็ วันนี้เราก็เราสองคนก็คงจะต้อง
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับ
เราเจอกันอีกทีรอบหน้านะคะ
ใช่ครับโอเคครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ